ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่ากำลังจะรอคลิปแบบนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าแบบ ชอบคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยได้โปรดครับกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะเพื่อให้พี่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะขอบคุณครับ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Playerz ครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม Racing Master นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเปิดรับโฆษณาอยู่นะใครที่คิดจะสนใจเป็นสปอนเซอร์นะครับผมสามารถ ติดต่องานได้เลยนะครับผมขอบคุณครับก็วันนี้นะครับทุกคนเนี่ย request เข้ามาแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าต้องการให้ผมสอน drift พี่สอน drift หน่อยครับอยากเข้าโค้งสวยๆอยากว่าไม่อืดอยากเข้าโค้งตัว U ให้มันแบบว่าไม่อืดให้มันเร่งความเร็วต่อได้ได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนให้เลยนะ สิ่งที่ในเกมไม่สอนเนี่ยทุกคนจะได้จากผมนะครับ
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go.
ก็ตอนแรกผมก็จะไม่สอนแล้วนะแต่ว่าทุกคนเนี่ย request มานะครับไม่ยอมไปเล่นในนี้นะเนี่ยดูดิทุกคนเนี่ยในนี้ไงโรงเรียนขับรถเนี่ยทุกคนเนี่ยในนี้มีมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับการ drift เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือคนที่ใช้คันเร่งแบบ manual กับคนที่ใช้คันเร่งแบบ auto เอาคันเร่ง manual ก่อนเดี๋ยวสายคันเร่ง auto นี่เดี๋ยวไปหลังๆนะครับอย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยผมจะบอกทุกคนเลยนะว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น3 step นะครับ1ก็คือตั้งค่า2ก็คือเลือกอุปกรณ์ที่เราเนี่ยถนัดที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์หรือจอยสติ๊กนะ3ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่ม drift แล้วนะครับ step 1นะครับผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ตั้งค่านะเลือกเลยนะครับว่าเราจะเอามุมกล้องอะไรนะทรงตัวกับเคลื่อนที่เอาที่เราชอบนะครับอันนี้เอาที่เราชอบเลยนะมุมมองการขับขี่ด้วยนะครับอันนี้ถูกอันไหนชอบอันไหนก็เอาเลยนะครับผม ก็การควบคุมครับเราจะเลือกเลยนะครับว่าเราจะแบบว่าสายคันเร่งอัตโนมัติหรือสาย manual นะอันนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่คนนะ แล้วก็มีอันไหนอีกตัวช่วยนะครับอันนี้เปิดไว้ก่อนนะทุ่นรอย drift นะครับอันนี้ตัวจุด mark นะอันนี้ผมเปิดไม่ได้วะเปิดไว้จุด mark ก่อนไว้นะครับแล้วก็เส้นนะอันนี้ก็ทุกคนเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับไปเลือกสิ่งที่เราต้องการครับนั่นก็คือการเลือกการควบคุมนะครับเราเล่นอะไรนะคีย์บอร์ดหรือว่าจอยสติ๊กนะครับผมก็เอาไว้เลยนะแล้วก็ใครเล่นมือถือนะครับก็แนะนำนะให้ปรับปุ่มนะครับผมนี่นะครับก็แนะนำนะครับอันนี้เอาออกไปเลยนะนี่ให้เหลือแค่นี้นะครับให้เหลือแค่คันเร่งเบรกมือซ้ายขวาแค่นี้นะครับผมแค่นี้แหละพออันนี้ step ที่2นะครับไปเดี๋ยวเราไปดู step 3กัน step 3เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่ม drift กันแล้วนะครับไปมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะอันนี้ผมก็เปิดให้ดู manual ไปเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ทุกคนอยากได้จากสนามนะครับให้ทุกคนเนี่ย ตามหาสนามที่ทุกคนเนี่ยคิดว่าอยากจะฝึกนะครับ ส่วนใหญ่แนะนำก็มีโค้งตัว S นะครับแล้วก็โค้งตัว U นะ ผมก็จะยกโค้งตัว S มาให้นะครับโค้งตัว S นะครับทุกคนเนี่ย ก่อนจะเริ่ม drift นะครับอย่างเช่นจุด mark อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจุด mark อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ผมอย่าไปตามเส้นจุด mark มันมากนะครับก็พยายามเนี่ย ถ้าคิดว่าตัวเอง drift ได้นะครับก็กดแตะเบรกนิดนึงนะก็คือเบรกมือนะครับผมผมบอกนะไม่ต้องใช้เบรกนี้นะใช้เบรกมือนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ การ drift นะครับผมจะเรียกว่าสะบัดตูดนะ ผมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะปัดให้มันล้อแดงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยคือล้อเขียวกลับมานะ ก็ตามเส้นไปนะครับ แล้วก็ ดูจุด mark นะครับ มันจุด mark ก็คือไว้เตรียม drift แล้วก็ดูเส้นทางนะครับ ว่าเราลืมตรงไหนนะนี่ก็ drift ไปนะครับ กดมาแล้วเนี่ย ไม่ให้ทุกคนกดค้างนะครับ ก็ถ้าเป็นสนามอย่างนี้นะ ถ้าเป็นแบบว่ามันเป็นโค้งแบบปื๊ดอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดครั้งเดียวก็พอแล้วนะ แล้วก็หักพวงมาลัยซ้ายนะครับ หักพวงมาลัยขวาก็ได้นะ ที่แล้วแต่สนามนะครับ อย่างนี้มันเลี้ยวขวานะครับ ผมก็หักพวงมาลัยขวา ผมก็จะเลี้ยวขวาแล้วก็ค่อยกด drift นะครับ ก็คือกดเลี้ยวขวาแช่ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกด drift นะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องดูรถนะ อันนี้ไม่ต้องไปมองมันนะครับ มองแค่ตัวรถนะ ก็ กดเลี้ยวขวาแล้วก็ค่อยกด drift แต่ว่าไม่ต้องไปมองมันนะ ก็ดูรถนะครับ ให้มันหัก 45 องศานะครับ ให้มันเข้ากับช่องทางที่เราจะเข้านะครับ นี่นะ ก็อันนี้พยายามไม่เบรกนะครับ ก็พยายามไม่เสียความเร็วที่สุดแล้วนะ ก็ พอขึ้นล้อแดงนะครับ บอกก่อนว่าหลังจากเราหักซ้ายแล้วก็ drift ใช่ไหม พอขึ้นล้อแดงนะ มันจะขึ้นล้อแดงใช่ไหม ให้ทุกคนเนี่ยรีบกลับลำเข้ามานะครับ กลับลำก็คือนี่ครับ รีบคืนนะ คืนมานิดนึงเลยนะครับ คือเมื่อไหร่ที่เรา drift นะครับ เราจะ drift ซ้ายหรือ drift ขวาเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดฝั่งตรงข้ามทันทีเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นโค้งตัว U นะครับ โค้งตัว U เนี่ยให้ทุกคนนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่จะเลี้ยวนะครับ ก็คือมันจะเลี้ยวซ้ายทุกคนเนี่ยอยู่ขวาไว้นะ นี่นะครับ พออยู่ขวาแล้วใช่ไหมถ้าคิดว่า ตัวเอง drift ได้แล้วคือ drift เลย แต่ถ้าคิดว่ายังไม่ได้ไปอีกหน่อยก็ไม่ว่ากัน ก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้สนามไปนะครับ ค่อยๆค่อยๆให้มันชินกับสนามไปก่อนนะ จากนั้นนะครับ พอโค้งตัว U ใช่ไหม เราหักขวานะครับ แล้วเราเลี้ยวซ้ายก่อนนะ เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเราค่อย drift นะครับ ถ้ามันเลี้ยวซ้ายอย่างนี้ใช่ปะแล้วเรากด drift ซ้ายไปแล้วนะ นี่ เรา drift ซ้ายไปแล้วนะครับ ให้เราหักขวาเลยนะ เห็นไหม แล้วก็ค่อยๆเลี้ยวซ้ายกลับเข้ามานะครับ เห็นไหม เข้าใจไหม เราตรงมานะครับ กดซ้าย กด drift แล้วก็หักขวา แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงซ้าย เข้าใจใช่ไหมไม่งงแน่นอน ก็คือเอาใหม่นะ กดซ้าย แล้วก็ กด drift แล้วก็หักขวาแล้วก็ค่อยๆแล้วก็หักซ้ายเข้ามานิดนึงค่อยๆกดเข้ามากดจึ๊ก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 ก็ได้แล้วก็กดย้ำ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 แล้วมันจะขึ้นล้อเขียวล้อเหลืองไม่งงแน่นอน เอาใหม่นะ เลี้ยวซ้ายก่อนแล้วก็กด drift แล้วก็หักขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับมา แต่ว่าเราจะเพิ่มขั้น advance ไปก็คือคนที่ใช้ manual ก็ อาจจะเป็นแบบผมหรือไม่เป็นก็แล้วแต่ ผมก็จะแนะนำก็คือปล่อยคันเร่ง ดูผมปล่อยคันเร่งยังไงใช่ไหม เพิ่มเข้ามานะคนที่ใช้ manual นะเลี้ยว drift ปล่อยคันเร่ง drift เลี้ยว drift ปล่อยคันเร่ง drift แต่กดไวๆอย่ากดช้าโอเคตามนั้น แต่ถ้าเจอโค้งหนักๆก็ปล่อยคันเร่งรัวๆได้ นี่นะครับ แล้วก็เลี้ยงที่สำคัญก็คือเลี้ยง ก็คือสะบัดตูดไปก่อนให้มันขึ้นล้อแดงก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยสะบัดตูดกลับมา ก็คือเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย drift ไปละเนี่ยอันนี้คือมันเลี้ยวซ้ายแต่ผมกดขวาไงผมก็สะบัดตูดกลับมานะครับ เนี่ยเห็นไหมให้มันสะบัดตูดกลับมานะครับ ปึ๊บกลับมา นี่ครับประมาณนี้นะแล้วก็หักรถเนี่ยอย่าหักให้มันตรงไวนะให้มันเนี่ยไหลไปก่อนนะครับไม่งั้นมันจะอืดนะนี่ให้มันลากล้อเป็นนิดนึงแล้วก็ค่อย แล้วมันก็จะเร่งต่อได้เลยนะแล้วก็อันนี้เป็นโค้งต่อมานะครับมา โค้งยู โค้งยูเรียบร้อยนะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปนิดนึงเดี๋ยวผมทำไอ้นี่ไว้ให้ กดปุ่มนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นโค้งนี้นะ โค้งนี้เรียกว่าโค้งอะไรวะโค้ง L ป่ะ โค้ง L นะครับ ก็สำหรับแนะนำนะ กดเบรก2จังหวะนะครับกดเบรก2จังหวะแต่ใครใช้ manual แบบผมก็สามารถปล่อยคันเร่งได้ ดูไปก่อน ถ้าเจอโค้งแบบนี้นะครับโค้งแบบนี้นะ ผมไม่ให้กดค้างนะผมไม่ให้กดค้าง นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าโค้งแบบนี้ทำไงนะ โค้งแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็เริ่มต้นนะครับเหมือนเดิมครับผมก็จะบอกก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามระหว่างทางเลี้ยวนะ แล้วก็ กดไปครับก็อยู่ไปนะแล้วก็กดซ้ายกดขวา control รถไปก่อน แล้วก็ คันเร่งนะครับกดไว้ก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมา เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บจากนั้น กด drift ครับ แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงขวาไป เลี้ยวซ้าย drift เห็นไหมเลี้ยวซ้ายแล้วก็ drift แล้วก็กด drift อีกทีนึง เพื่อให้มันไอ้ drift ครั้งที่2เนี่ยมันจะสามารถ control รถได้ ซึ่งบางโค้งเนี่ยผมก็กดทีเดียวนะแต่เลือกที่จะปล่อยคันเร่งเอาครับประมาณนี้ เดี๋ยวดูใหม่นะผมจะอธิบายใหม่ อยู่ระหว่างฝั่งตรงข้าม กดซ้ายก่อน กดซ้ายก่อนนะ คันเร่งเรากดไว้อยู่แล้วแหละถ้าคนกด manual บางโค้งไม่ต้องปล่อยคันเร่งก็ได้นะครับแต่เราเลือกที่จะกด2จังหวะเอา กดซ้ายนะ drift drift เสร็จปุ๊บกดอีกครั้งหนึ่ง มันจะสามารถ control รถได้นะครับมันจะทำให้ control รถง่ายนะ อยู่นะครับตรงนี้ ตรงมา control รถไป เลี้ยวซ้าย กด drift จากนั้นนะครับจากนั้นนะ มัน drift ซ้ายไปแล้วใช่ไหม drift ซ้ายนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะ กดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ ผมจะกดประมาณ2รอบนะครับ ดูสังเกตดีๆนะ เลี้ยวซ้าย ดูสังเกตดีๆนะ บางทีนะครับในนี้มันไม่โชว์สิ่งที่ผมกดในจอยนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะแต่ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติละผมอาจจะกดประมาณ2รอบนะครับเพื่อให้มัน control รถอยู่นะ นี่นะครับเดี๋ยวดูใหม่ เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้นะครับกดซ้ายก่อนแล้วค่อยกดอันนี้นะ กดประมาณ2ทีนะครับมันจะ control รถง่ายนะจากนั้นหักขวาครับ จากนั้นหักขวานะคันเร่งก็กดไว้ ถ้าบางโค้งเราไม่ชัวร์ก็ปล่อยไว้ก็ได้ปล่อยไว้ไปก่อนแต่ถ้าบางโค้งเรามั่นใจแล้วเราคิดว่าเบรกมือน่าจะ ไม่จำเป็นต้องปล่อย มานี้นะครับเห็นไหมค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ เลี้ยงให้มันเป็นล้อ นี่ครับ กดเบรกครั้งหนึ่งนะ กดเบรกครั้งหนึ่งเลี้ยวเบรก นี่นะเลี้ยวก่อนแล้วก็ค่อยกดเบรกนะครับ เลี้ยวก่อนแล้วค่อยกด drift นะก็คือกดเบรกมือนะเลี้ยวแล้วค่อยกดเบรกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงไปนะ แล้วก็ค่อยๆอย่างเช่นโค้งนี้นะครับเหมือนกันเลยเหมือนกับโค้ง L ที่ผมสอนเมื่อกี้ก็คือ อยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม กดซ้ายมาก่อนกดซ้ายหักสุดเลย drift 2 3จะกดกี่ทีก็ได้แต่ไม่ให้เกิน4 5ให้แค่กดประมาณ2 3พอ2 3นะ drift มาครับ แล้วก็เลี้ยงขวาไปนะเห็นไหมให้มันสะบัดกลับมานะครับคืนกลับมา ไม่งงนะ นี่เห็นไหม กลับคืนมานะครับ นี่ ให้มันกลับคืนมานะครับจากนั้นเราก็ตั้งตรงนะครับตั้งตรงเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปนะครับ ไอ้ถ้าเจอโค้งแบบนี้นะครับคุณมีอยู่2ทางเลือกนะถ้าเจอโค้งตัว S แบบนี้นะครับ1คือ ซอยยิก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 ก็คือกดเบรกมือรัวๆนี่นะครับกดแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ ถ้าเราอยากจะกดแบบนี้กดได้นะครับสิ่งที่ผมสอนไปคลิปแรกนะ ไอคลิปสอน drift นะครับอันนี้เอามาใช้กับนี้ได้นะครับ อันนี้นะครับ ผมเลือกที่จะปล่อยคันเร่งนะถ้าคนสาย manual นะครับผมกด drift รัวๆแล้วก็ค่อยๆปล่อยคันเร่งนะครับแต่นี้ไม่ขึ้นหรอกนะ มันแบบมันจะ bug ๆหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะปล่อยคันเร่งนิดนึงนะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะ แล้วก็คุมดีๆครับ ต่อมาครับเป็น control ตรงนี้นะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณหักขวาไปเลยครับ หักขวาไปเลยนะ จากนั้นครับกดซ้ายแล้วค่อยกด drift แล้วก็ปล่อยคันเร่งก็ได้ เนี่ยครับ นี่เห็นไหม ไม่งงไม่งง อย่างงครับ อย่างง แล้วก็ขับไปครับ ก็ control เหมือนเดิมเลยที่ผมสอนโค้งตัว L โค้งตัว U ใช้ได้หมดครับ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ผมก็ drift กด 2 จังหวะครับ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยกด 2 จังหวะนะครับ 2 จังหวะ จังหวะที่ 1 คือเริ่ม drift จังหวะที่ 2 จะสามารถ control รถได้ง่าย เข้าใจ จังหวะที่ 1 นี่คือกดแล้วมันก็จะเริ่ม drift แล้ว จังหวะที่ 2 นี่คือกดให้เรา control รถได้ง่าย ก็คือ กด2จังหวะ แต่ว่ากดรัวๆกดแบบเร็วๆอ่ะ กด 2 จังหวะแต่ว่ากดเร็วๆ ประมาณนี้ แล้วก็ drift ไปนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เหมือนเห็นไหมผมก็กด 2 จังหวะนะครับ2 จังหวะนี่คือจะทำให้เรา control รถได้ง่ายนะครับ ไปถามพี่จีนมาแล้ว พี่ตรงอินบอกมาแล้วนะครับ 2 จังหวะนะครับ เห็นไหมแล้วก็ คุมรถดีๆครับ เห็นไหมพยายามอย่าหักรถแบบว่าให้มันแบบเร็วแบบว่านานนะครับ อย่าให้มันขึ้นล้อแดงนานอ่ะ พยายามรีบหักกลับเลยครับ ถ้า เราสะบัดตูดล้อแดงไปก่อนอ่ะ เอาง่ายๆคือสะบัดล้อแดงแล้วก็รีบคืนเกจเขียวกลับมา เนี่ยเห็นไหม แล้วก็รีบกลับมาเลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าโค้งอย่างนี้ก็ฟรีหน่อย บางโค้งมันก็ต้องล้อฟรีหน่อยครับ ก็ให้มันฟรีไปนะ ผมก็เอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกัน นี่ ประมาณนี้นะ ก็ จบไปละสำหรับคนที่ใช้ manual ประมาณนี้ อันนี้เลย แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งยังไม่จบ แต่ยังไม่จบบทเรียนก็คือ คุณจำคลิปที่ผมสอนได้ไหมไอคลิปสอน drift อันนั้นอะ สถานการณ์นั้นอะเราเอามาใช้สำหรับเวลาเราเจอโค้งอย่างนี้โค้งอย่างนี้นะโค้งตัว S ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็กดซอยยิกยิกได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ให้ซอยแบบซอยถี่แบบ กดแม่งจนหลุดโค้งเลยนะ ก็คือแบบไปก่อนนะครับ แล้วก็คนที่ใช้ manual เนี่ยก็สามารถปล่อยคันเร่งได้ผสมกันนะครับ ถ้าเราชนนะครับ ถ้าเราชนตรงนี้นะครับ แล้วเราไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดเบรกย้ำๆนะครับ เบรกย้ำๆนี่ช่วยได้ครับ เบรกย้ำๆนี่ก็คือมันจะทำให้เรา control รถง่ายครับ ผมลองมาแล้ว ไม่ไปดูไล่ดู stream ได้เลยนะครับ stream เมื่อคืนนี้ก็บอกอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะไอเบรกย้ำๆนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้กับในทางสถานการณ์อย่างเช่นชนนะครับ มาครับก็จบไปแล้วนะสำหรับคนใช้คันเร่ง manual ต่อมานะครับจะเป็นคันเร่ง auto นะครับคันเร่ง auto นะคันเร่ง auto ไม่มีอะไรซับซ้อนเท่ากับคันเร่ง manual นะครับคันเร่ง auto นะครับก็จะเล่นเหมือนคันเร่ง manual เลยแต่ที่เข้ามาก็คือเราจะต้องแตะเบรกหนักหนักมากใช่ครับเราจะต้องแตะเบรกหนักมากเราจะต้องใช้เบรกหนักมากเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูคนที่ใช้คันเร่ง auto นี่นะครับ ก็ดูจุด mark คนที่ใช้คันเร่ง manual หรือ auto เหมือนกันก็ดูจุด mark ถ้าเส้นสีแดงเมื่อไหร่ คุณต้องพยายามรีบกดเบรกแล้วครับ เบรกมือนะ คนที่ใช้คันเร่ง auto นะครับ จะต้องดูเส้นสีแดงเป็นหลักหน่อย คนที่ใช้คันเร่ง auto นะครับ จะต้องดูเส้นสีแดงเป็นหลักหน่อยนะครับ ก็คือถ้ามันเริ่มเตรียม drift แล้วให้คุณกดเบรกมือเลยนะ ก็ดูตามที่ผมเอาคลิปให้ดูเลยนะครับ กดยังไงนะกดประมาณนี้เลยนะ นี่เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับ แต่แค่เราต้องหนักเบรกแค่นั้นเลยนะครับ ไม่ซับซ้อนเหมือนกัน แค่เราต้องหนักเบรกมือหน่อย แค่นั้นเลยจบนะครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหมนี่นะครับ เราต้องหนักเบรกมือนะเล่นได้นะครับ เล่นได้หมดเลยนะ คันเร่ง auto จะสาย manual นะครับ สาย manual ที่เพิ่มเข้ามาก็คือปล่อยคันเร่งนะครับ สาย manual ที่เพิ่มเข้ามาก็คือปล่อยคันเร่งนะก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ตัดมาทั้งหมดก็ 16 กว่านาที 17 แล้วนะน่าจะ17 นาที 53 นะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้สอนอะไรอีกก็ request มานะ แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะไม่ต้องการคำสอนอะไรแล้วแหละ เพราะว่าใน tutorial ตอนนี้ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่ request มานะนี่ก็ตัดมานานแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะครับถ้าไหนเนี่ยมันขัดใจใครก็ขอประทานอภัยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ อันนี้ก็มาสอนผู้เล่นใหม่นะครับ คนไหนที่ยัง drift ไม่เป็นก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะ แล้วก็ใครอยากสนับสนุน donate ก็ได้นะครับ คืนนี้นะครับผมเปิดมา 2 วันแล้วยังไม่มีใครแบบสนับสนุนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ sad นิดนึง ก็ 10 บาทก็ขึ้นหน้าจอนะถ้าใครแบบอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็ผมทิ้งลิงก์ donate วันนี้ใน stream ได้เลยนะขอบคุณครับไปเดี๋ยวจบละแม่งขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับการเล่นเกม ขอให้ทุกคนเล่นเกมสนุกนะครับสวัสดีครับ bye ไปแล้วจ้า
Drip, take a sit that shot.